แจ็คเป็นข่าวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกขังบนหอคอยคอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอยแจคช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยกากอยมารังควาดอาวยข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วยหอคอยอยู่เกาะกลางลำห้วยแจ็คมาถึงร้องโอ้ไม่กอดเจ้าหญิงคุณคงจำไม่รอดเกาะกลางไม่มีสะพานทอดอ่ผมว่านะ้ำไม่เป็น กากรกย,ยิ้มหัวรักสักใจเจ้าหญิงเชิดหญิงถอนหายใจไล่เข้าบอย <ไป S 1> หนุ่ <ไป S 1> รีบกลับไปแ <ไป S 1> จ็คเดินกลับพร้อมความตาชัยแจ็คเรียนว่ายน้ำยี่สบปีตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าทีลายบอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้จะไปช่วยม่วยิ้มยินดีคุณพระช่วยแจ็คช่วยด้วยกาก มาถึงตะโกนโอ้เยฟรีส,สตตไตล์ว่ายน้ำอย่างเท่หารู้ไม่ว่ามีจระเ <c oughs> ข้ข้าบอยตายอย่างทรมานกากอยขอเจ้าหญิงแต่งงานมวยตกลงเพราะกลัวขึ้นคานอวสาน